ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดมุกดาหารจัดพิธีมอบบ้านตามโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนด้านที่อยู่อาศัยแบบบูรณาการจังหวัดมุกดาหาร โดยมีนายชเวงศักดิ์ผลเยี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานในพิธี ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน กำนันผู้ใหญ่บ้านและจิตอาสาในพื้นที่ มอบบ้านแก่นางโสภีเมืองโคตร บ้านเลขที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด หมู่ที่ เก้า ตำบลป่งขาม อำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณดังนี้ โครงการมอบบ้านผู้ยากไร้เหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร จำนวน สามหมื่น บาท สมาคมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดมุกดาหาร จำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท และโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหาร จำนวน สองหมื่น บาท ซึ่งครัวเรือนดังกล่าว เป็นครัวเรือนเป้าหมายในโครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน ทั้งนี้นางสุภัตตาไพฑูรย์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหาร ร่วมพูดคุยให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพจำนวนหนึ่งถุง
ที่ภาครัฐมาช่วยกันสร้างบ้านให้อะค่ะ
สอง
มีความรู้สึกยังไงคะ
เป็นโครงการของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับแต่ว่าก่อสร้าง
ก็ดีใจนะจ๊ะที่มาสร้างให้
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ขอขอบคุณทุกคน
ค่ะ อยากจะให้มีโครงการดีๆแบบนี้อีกไหมคะ
และก็ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ได้รับงบประมาณจากสำนักงานเหล่ากาชาด
แล้วแล้วในคนในชุมชนเรามีที่แบบยากจนยากไร้เป็น
จังหวัดมุกดาหารสามหมื่น บาท
แม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างนี้มีอีกใช่ไหมคะ
นะครับ มาปรับปรุงต่อเติม
ค่ะ ก็
และก็
อยากจะพูดอะไรให้กับ
จากประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทย
คนอื่นฟังไหมที่เราได้รับความช่วยเหลือ
สมทบอีกนะครับหนึ่งหมื่นสามพัน บาท ก็มีแต่
ไม่รู้จะพูดยังไงดีใจ
อุปกรณ์นะครับ และก็